สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ครับ เอฟ ซี มาติดตามตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี ครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะนี่ สวัสดีครับ ได้เลขเด็ดยังครับงวดนี้
ยังเลย
ยังบ่ทันได้บ่ครับ
จ้า
อืม
แล้วบ่มีไผมาเฮ็ดเอาเพิ่งหวยออกเนาะ
มื้อนี้คือ เพิ่งหวยออกเนาะครับ คือเม็ดแท้ล่ะครับนี่มื้อนี้คือเงียบแท้
ก็เพิ่งหวยออกใหม่ๆอากาศ
อากาศฝนนำเนาะครับเนาะฝนครึ้มเลย
มันยัง คนก็คือมาก
นักแสวงโชคบ่ค่อยมาเนาะพี่เสี่ยงเพิ่นไปไส
หมู่บ้านหมู่บ้านมา
พี่เสี่ยงเพิ่นได้อยู่นี่บ่ตอนนี้
เพิ่นบ่ได้มา
เพิ่นบ่ได้มาบ่
จ้ะ
อ๋อครับผม นี่ โอ้ มีน้ำแดงเนาะพี่
จ้าน้ำแดงน้ำเปล่า
น้ำแดงแล้วก็ เครื่องแต่งหน้าพวงมาลัยครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเข้ามาเบิ่งบรรยากาศข้างใน มาท่าได้เลขเด็ดสามตัวเนาะครับ ไปฝาก เอฟ ซี งวดนี้ แต่ยังบ่มีไผมาครับ แต่ก็ต้องมีตัวเลขอยู่แล้วล่ะครับ เอฟ ซี เนาะ สวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับ งวดนี้มีเลขยังครับ
ฮะ
งวดนี้มีเลขแล้วบ่มีไผมาเฮ็ดเอาเลขแล้วบ่ครับนี่
ยังค่ะ เลขไผจับไผจับมัน
จับไผจับมันโอ
ก็โชค้ไผโชคมัน
จับลูกปิงปอง
แม่นจับ
อ
จับืได้
ม
ขอโชค
จับได้ขอโชคขอลาภเนาะ
จ้ะ
ครับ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 
ชุดไหวบ่สิพาไปจับ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมสิไหว้ก่อนครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ <laughs> พี่คุณพี่ชื่อเสียงโด่งดังตัวเรา คุณพี่เสือแดงสาธุไหว้สารแม่นี่
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
นี่ครับผม งวดนี้ได้หรือเปล่าครับ เรื่องนี้
ออยก็ย่างเงินซื้อเลขไม่ฮันนี่คือเก่าแล้วค่ะสองหกหกสองห้าสามสามห้าจ้ะ สองหกวันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีสารที่สองหนึ่งก็เลขวันเสียชีวิตของเพิ่นสิบสี่ก็เลขวันเกิดเพิ่นที่จะออกเมื่อกี้นี้
สอง อ๋อ โอ้ครับครับครับ
จ้ะสี่หนึ่งหนึ่งสี่จ้ะนั่นแหละ
เลขวันเกิดเพิ่นเนาะครับผม
เลขวันเกิดก็ยี่สิบสองตุลาคม วันตายก็ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ครับ
จ้า
อันนี้ครับสาธุแม่ฮันนี่ ให้โชคให้ลาภ
จ้าได้นะ
เอฟ ซี ของบ่าวแอมเลาะทุ่งเด้อครับเนาะ เดี๋ยวกราบเพิ่นก่อนครับข้าวหนึ่งไหว้เพิ่นก่อน ครับผมท่านผู้ชมเนาะก็ กราบขอพรแม่ฮันนี่ขอโชคขอลาภเรียบร้อยนะครับ แนวทางได้ครับบัดนี้ เดี๋ยว บ่าวแอมเลาะทุ่งขอจับเองดีกว่าเนาะบ่บ่ค่อยได้จับจักเทื่อได้มา
จ้าจับเลยค่ะ
มาประจำบ่ค่อยได้จับจักเทื่อเอาสองตัวล่างก่อนบ่ครับ
จ้าจับ จ้า
อืม สองตัวล่างก่อนเนาะครับ เอฟ ซี ปกติบ่ได้จับจักเทื่อนี่นี่ตัวเลขตัวเลขตัวเลข เอิบอิหยังนี่เลขหยังนี่
เลขสองโอ้
เลขสอง
เลขสองอ้าวจะเป็นสองหกหรือสองสองก็ให้ติดในมือคนเด้อ
สองสอง ครับผม
อาหยิบเอง
ให้ให้ติดขึ้นมาในมือเลยเนาะครับเนาะ
จ้าใช่ใช่
อืม ยังนี่
สองสี่
สองสี่ครับ โอ้สองสี่ นี่ตัวนี้เป็นลางครับสองสี่ สองสี่เลขล่างงวดวันที่
สิบหก
สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าคุณพี่เพิ่นอู้เพิ่นเลี้ยงให้แบบดีเลยครับ
จ้า
<laughs> ครับผมเอาสามตัวเนาะครับแบบนี้เนาะ
จ้าสามโตสามโต
สามตัวครับสามตัว ให้เรียนขึ้นมาในมือเลยเนาะเอา
จ้า
เอาลึกๆเอาลึกๆเฮ้ยเฮ้ยออกมาเอง
โอ้ ออกมาเอง
<laughs> เลขเลข
เลขหก
บ่แม่นเลขเก้าเนาะครับเนาะ
เลขหกครับ
เลขหกครับเลขหกนี่เพิ่นแลนเพิ่นแลนออกมาเลย
จ้า
หกแล้ว
หกสองบ่
อืม อ่า
สองแม่ฮันนี่บ่
วันเกิดเป็นบ่ครับ
วันตาย
วันตายวันที่ยี่สิบหก
จ้า
อืมเฮ้ยเนี่ย โอ้ขึ้นมาเองได้นี่ เออ
แปด
อุ้ยขนคิงลุกหยาบเลย
ได้นะคะ
อุ้ย ขนคิงลุกเลยครับ สองตัวล่างสองสี่แล้วก็สามตัวครับหก
แปด
แปดยังอีก
ตัวหนึ่ง
ลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งครับนี่พี่เอาเอาทำมาให้ เอฟ ซี มา เอาให้แลนขึ้นมาในมือเลย ให้แลนขึ้นมาเลยครับ เอาลุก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  ลุกลุก นั่น
เจ็ด
เฮ้
เลขพี่น้องไหมเนี่ย
เลขพี่น้อง <laughs> เอาแคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี นี่ หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ดเลขสองตัวนี่สองสี่สองสี่ครับ เอฟ ซี เนาะอุสาธุสาธุขอให้มีโชคใหญ่ครับอุ้ยขอบคุณในหลายๆครับพี่ขอบคุณครับสวัสดีคร
จ้า ครั
บั
บ
ครับผมนี่นักแสวงโชคก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วครับผมท่านผู้ชมเนาะมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ขอปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใส่
จ้า
เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ